พามาส่องมือถือพนักงานบริษัทไอทีว่าใช้อะไรบ้าง ตอนนี้ปอยใช้มือถืออะไรอยู่
iPhone 11 ครับ เพราะว่าสีมันเยอะดีแล้วก็มันเล็ก
iPhone 12 Pro Max
15 Pro มันเล่นเกมอะไรเงี้ยก็ลื่นดี
4 Pro ครับ
15 Pro ค่ะ iPhone 12 ค่ะ
ก็ยังเป็น iPhone อยู่
ใช้เป็น Xiaomi 13T แล้วก็ iPhone XR
ของเพื่อน
ใช่
S23 Ultra ครับ
ชื่ออะไรคะ
คนรีวิว iPhone 15 Pro Max Pixel 6 Pro
เฮ้ย Pixel นี่มันของ Google
ใช่แล้ว
Samsung S23 กับตัวของ Pixel 8 Pro พยายามจะดูว่า AI ทำอะไรได้บ้าง ก็เลยมาเน้น Pixel 8 Pro เป็นหลักครับ
เสร็จแล้วเหรอแค่นี้เหรอ
แล้วอยากเปลี่ยนไหมเร็วๆนี้
เป็น iPhone เหมือนเดิมแต่ว่าเป็นรุ่นใหม่
15 Pro Max ไม่ก็ S23 เคสมันเก่าแล้วอะเดี๋ยวเปลี่ยนเครื่องใหม่
เป็นที่เคส
มีแผนจะเปลี่ยนแต่ยังไม่มีเงินตอนนี้
อ๋อโอเคค่ะ เป็นเสียงเดียวกันว่าตอนนี้ยังไม่มีเงินค่ะ ใช้มือถืออะไรเอ่ยใช้โทรศัพท์อะไรอยู่เอ่ย